คงต้องทำงานหนักเหมือนพ่อฉายเป็นแน่ เจ้าสัวท้วมทำค้าขายมาตลอดชีวิต พอพ่อฉายรับราชการเจ้าสัวก็เลยภูมิใจมาก
ลูกจำได้ ว่าคุณพ่อเที่ยวคุยไปทั่วเจ็ดย่านน้ำพ่อฉายนี่เป็นข้าราชการยอม
เที่ยวคุยไปทั่วเจ็ดย่านน้ำเป็นยังไง
รีบกินเถอะเจ้าค่ะ
เฮ้ยเอามาอย่างนี้สิ
กับข้าวจะเย็นเสียหมด
ไปเกินเหรอ
อย่าเพิ่งแกะมันมา
วันพระ
อืม
และอยากไปทำบุญกับจ่าช้างพ่อฉายไปวัดแม่นะ
ถ้าสวยเนี่ยถ้าสวยกว่าถ้ายาวมันน่าจะสวยกว่านี้นะ
เจ้าค่ะ
ดูท่านอนมัน
ถ้าน้องของอันนี้เหรอ ทำไมคุณน้องนองอย่างนั้นเล่า เสียหมด คุณลสตรีทีลาสนุก
เอออย่างเงี้ยนะแสดงตาอัง
ถ้าสมมุติแบบเขาไลฟ์สดถ่ายทอดสดอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
คนเม้นต์น่าจะตลกกว่าคนแสดง
อืมจริง
เจ็บวะ
น้ำแกงเสร็จแล้ว เออ สองถ้วยจ้ะป้า เนื้อตัวเป็นไง ก็ดีจ้ะ ดูดูมันหน่อย อืมบิดตะกุดมาเลยนะ ไอ้ฟัดมีแค่นี้เองเหรอ
ไม่ค่อย
พูดอะไรของเองฟังไม่รู้เรื่อง อาหารเช้ามันมีแค่นี้เองเหรอฉันอยากกินข้าวอ่ะ อืม ก่อนจะกินข้าวนะไปกินน้ำแกงก่อนนู่นไป
ค่ะ
ของเองอยู่นี่อ่าเรียบร้อย เอ้ย เออ แกงอะไรเนี่ยป้า อือหือ กินอย่างก็เหล้าเนี่ย ก็ข้าต้มไอ้คั่วลูกซับเนี่ยต้มกับเหล้าที่หมักจากข้าว
แค่เห็นในไลฟ์สวยขนาดนี้เห็นตัวจริงจะขนาดไหนเนาะ
เมื่อคืนเนี่ยเองนอนกับ ใจเนี่ย กินซะ
ก็เคยเห็นตัวจริงแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย อะไรวะ ไม่ คือเมื่อคืนน่ะฉัน อ่ะ เอา อ่ะร้อนร้อนร้อน
เคยเห็นตัวจริงแล้วไม่ใช่หรือ
อือฮึอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้กับไอ้ตันแต่มันไม่ตบตีเองเลยหรือ เออว่ะ อ๋อก็ฉันไม่ได้นอนกับคนนั้นน่ะ ฮะ แล้วเอ็งนอนกับใคร ชื่ออะไรวะ อ๋อ จอห์นสัน
จอห์นสัน
กับตันจอน
โอ้
เฮ้ยน้องกับใครจอห์นสัน
แต่ว่าเขาสุภาพบุรุษกว่าที่ฉันคิดนะ เพราะว่าเมื่อคืนก็แค่นั่งกินไวน์ด้วยกัน ไม่ได้นอนด้วยกันนะ
อืมโอเคเลย